ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดระเบียบป้องกันราชอาณาจักร พุทธศักราช 2476 ขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2476 ถือเป็นกฎหมายสำคัญในการวางรากฐานระบบการบริหารงานด้านความมั่นคงของประเทศ โดยมีสาระสำคัญในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งปลัดทูลฉลองกระทรวงกลาโหม จากเดิมมาเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม เพื่อให้สอดคล้องกับระบบบริหารราชการแผ่นดินตามระบอบใหม่ และใช้มาจวบจนปัจจุบัน สำหรับกฎหมายฉบับดังกล่าว ยังได้กำหนดให้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกระทรวงกลาโหมอย่างเป็นทางการ โดยมีบทบาทในด้านการกำกับนโยบาย การบริหารจัดการ และการประสานงานด้านการป้องกันประเทศอย่างเป็นระบบ และมีเอกภาพ นับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาองค์กรด้านความมั่นคงที่สำคัญของประเทศตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ตลอดระยะเวลา 92 ปี สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม มีผู้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหม เริ่มจากพันเอกพระยาฤทธิ์อัคเนย์ ปลัดทูลฉลองกรมพระกลาโหม สืบเนื่องถึงปัจจุบัน รวมจำนวน 53 ท่าน ซึ่งแต่ละท่านได้ริเริ่มและพัฒนาวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อยกระดับการบริหารงานด้านความมั่นคงทั้งด้านการจัดระบบราชการ การวางกลไกด้านนโยบาย รวมทั้งการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร และการพัฒนาองค์กรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ความมั่นคง และภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย โดยในปัจจุบันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ปฏิบัติหน้าที่ใน 2 ลักษณะสำคัญได้แก่ 1. ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะฝ่ายเสนาธิการให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในการกำหนดนโยบาย พิจารณาสั่งการ และติดตามกำกับดูแลการปฏิบัติงานตามนโยบาย 2. เป็นศูนย์ประสานงานดำเนินงานของหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ และการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการภายนอก เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านความมั่นคงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ โครงสร้างของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตามพระราชกฤษฎีกา มีการแบ่งส่วนราชการ พ.ศ. 2552 แบ่งออกเป็น 12 ส่วน รองรับการดำเนินงานในระดับนโยบาย ยุทธศาสตร์ และการปฏิบัติการอย่างครบถ้วน ในการขับเคลื่อนภารกิจตามแผนปฏิบัติราชการ 5 ปี สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งได้ดำเนินการใน 5 ด้านหลักได้แก่ 1. การพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. การปฏิบัติการทางทหารเพื่อรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ 3. การรักษาความมั่นคงของรัฐ 4. การสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับต่างประเทศ และ 5. การพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงในทุกมิติ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมในทุกภารกิจ สืบเนื่องมาจากความวิริยะอุตสาหะ และความมุ่งมั่นของกำลังพลสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมทุกนาย ที่ปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในหน้าที่ต่อประเทศชาติ ตลอดจนการบูรณาการร่วมกันของส่วนราชการเหล่าทัพ และทุกภาคส่วนของสังคมไทย ทำให้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้รับความเชื่อมั่นและการยอมรับทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอยืนยันเจตนารมณ์ที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดภารกิจตามที่อดีตผู้บังคับบัญชาทุกท่านได้วางรากฐานเอาไว้ และพร้อมเดินหน้าปฏิบัติภารกิจเพื่อความมั่นคงของชาติ ด้วยการยึดมั่นปณิธานในการพิทักษ์ รักษา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยชีวิต ควบคู่ไปกับการดำเนินนโยบายเพื่อปกป้องอธิปไตย ขจัดภัยคุกคามของชาติ เสริมสร้างกองทัพให้เข้มแข็ง รู้รักสามัคคี ยึดมั่นในคุณธรรม รวมทั้งการสร้างขวัญกำลังใจ ดูแลสวัสดิการกำลังพล เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการปกป้อง และดำรงขีดความสามารถในการรักษาอธิปไตยของชาติสืบไป